เฮ้ยอะไรของพวกมึงวะเฮ้ยเกินไปป่ะหนูเกินไปป่ะกูไม่ได้แต้ม โดนตันหน้าแหกแต่ตามแต่กูเลยเนาะ กูยัดไม้ครับกูยัดไม้ด่านนี้เป็นไม้ไม่กี่แผ่นครับ นะงงแงทำไมฮอปกูโดนแล้วโดนตันหน้าแหกเลยเอาแต่กู ทุย ฟังฟังฟังกูนะ ทุย เฮียไม่เกี่ยวไอ้ควายมึงถ้ามึงดูคลิปกูนะมึงฟังเหตุผลกูนะที่กูไล่มึงคนแรกเพราะอะไรกูโมโหเลยแบบเฮ้ยมึงขับไม้ใส่กูกูไล่แต่มึงมีไหมมีแต่แบบมึงแอบโง่เองมึงเห็นไอ้เฮียนั่นไหมมันโดนไปสองเฟสมันแอบ <coughs> หากใครอยากร่วมคอนเทนต์สนุกๆกับพวกเรานะครับในการร่วมกันทำคอนเทนต์เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือกดลิงก์ Discord ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหน้าจอการติดตามด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น เอฟ ซี ช่อง FirstBlood แล้วก็รอการประกาศเรียกตัวในการทำคลิปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดูคลิปให้สนุกกันนะครับเราเราเล่นเก่งไว้เรามั่นใจว่าเราเล่นเก่งเราให้ข้อเราให้ข้อมูลคนได้แต่ รู้สึกว่าเซิร์ฟมือถือเนี่ยคนมันจะดูน้อยไปหน่อยนะครับเพราะมันเจาะไม่ถึงไงนะฮะ ถ้าในคอมมาว่าไปอย่างแบบพี่กางเกงยีนอะไรเงี้ย นะ ใครรู้จักกางเกงยีนไหมที่ทำคอนเทนต์แบบมาฮาเล่นแบบ เซต perk แบบคิดเองแล้วแบบมันฮานั่นแหละ อะไรอย่างนั้นสนุก มันส่องกูตรงไหนวะไม่หัวใจไม่เห็นเต้นเลย เต้นละ เต้นละ เฮ้ยจอตีรถทำไมวะเนี่ยกู ปิดไอ้นี่ก่อนครับ ได้ฮะจ่ายมา อืมเชี่ยเอ้ยคิดพร้อมกับมึงอีก แฮปปี้ทำอะไร มึงทำอะไร เฮ้ยเซนโหดมากแฮปปี้ไป ขนาดผมแบบไม่มีไฟแดงอ่ะเขาเล่นเก่งจัดเลยนะวันนี้ คิดพร้อมกูเสมอนะมึงเนี่ยมานี่มา โอเคครับ ผมรู้แล้วผมควรเอาใครต่อ ติดโนวันนั้นอะ ยังปั่นอีกเหรอ กูจิ้มอย่างนี้เลย มึงก็ด้วยนะด้วยนะมึงด้วยนะมึงด้วยนะ มึงด้วยนะ เฮ้ย ไม่ติดเหรอต้องแสงอะ งงว่ะ ฮะต้องแสงไม่ติดได้ไงยังไม่มาถึงครึ่งหลอดเลยแล้วมันก็ถึงด้วยนะ พอไอ้นั่นโดนต้องแสงผมอะแล้วนี่มันไม่โดนจะเป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยทำไมไม่ติดต้องแสงผม ผมก็ตีมันเฉยเลย เราเล่นสาย assassin ครับ ไม่ดูครับขี้เกียจดูเล่นเป็นเหมือนเดเลดอะ อ่าเคมซ้ำคนไทยครับ ผมไม่เจอไอ ไอลุง เขาต้องแสงติดครับ น่าจะติดนะตรงนู้นนะ ซ้ำแบบโหดๆเลย แล้วอย่างนี้ พี่ไล่ไหวเลยเหรอครับน้องอะไรวะเอาหนึ่งอ่านไม่ทันหมดแล้ว โกโจเจ้าชูจริงครับไดโนจริงครับผมเห็นด้วยเลย เห็น YouTube ปรับห้าร้อยผู้ติดตามสร้างรายได้ได้แล้วโอ้ยเนี่ยโคตรดีผมก็จะทำได้พันหนึ่ง กับ สองพัน ชั่วโมงหรือ สี่พัน ชั่วโมงนั่นแหละที่คนต้องดูคลิปครับ แม่งเยอะมากนะ โทษนะ ผมเป็นคนตายคนแรกเลยวะเพื่อน ตีไปครับ ไม่รอแล้วสปินเนี่ย น่าจะเบื่อแล้วครับเล่นคนเดียวด้วยโดนผมย่ำยี แต่ก็แล้วนะ ผมหานั่นไม่เจออ่ะมันเล่นแอบได้อะคนแอบไม่ได้คนก็โดนครับ ไล่กันครับ โอเคครับมีคนติดต้องแซงผมแล้ว น่าจะไปทางนู้นนะข้างในลึกนะ เฮ้ยผมก็ตีแล้ว โอ้โหรีเฟกกูไม่ใช่คนแก่นะไอ้เหี้ย ผมกดแรงจริง ตัดดูเก้าเก้าเลย ทำไมมา แล้วโดดจริงเหรอ เชี่ย โดดจริงเกินเพื่อน อ่าโอเคสามเครื่องบนกูฉ่ำละ กูฉ่ำมากตอนนี้ นี่มีคนรอดักด้วย สามเครื่องบนครับ
อะไรนอนไปสิ
สามเครื่องบนนี่มันหอมหวานจริงๆ
ตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม โอ้ยบุรี บุรี ตัวเหมือนพ่อ
อ้าว พ่ออีกแล้วอะไรก็พ่อ
กูนอนเยอะแล้วนะ เดี๋ยวกลางคืนก็ไม่นอน
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนตื่นจนเช้าตาสว่าง
ไม่นอน พ่อมึง เอาไหม พ่อมึงก็ไม่ต้องนอนเหมือนกัน
อ้าว
เมื่อคืนกว่าจะได้นอนตีห้า
แต่ตรงนี้เราทำงานนะ
เราเรียนเราสอบ
เราทำงานนะ
เราสอบ แล้วเราจบไม่จบขึ้นอยู่ที่มัน
ติดต้องแสงไป กลับไปแขวนข้างบนครับ
แอป
ทำไงก็ได้แขวนข้างบนอะ ข้ามปั่นไฟไม่ได้ครับ
กูบอกเพื่อนว่าห้านาที ดูนะไม่ต้องมา
ไม่มีใครมองผมนะ ล้มไป ยังติดต้องแสงอยู่ไหม ตีงูต้องตีให้ตาย เพราะถ้าไม่ตายแม่งออกไงเฮีย มานี่น้อง ครับ วนวนตัดลายตัวเอง วน ห้าสิบวิครับต้องรีบ เปมา
อะไรกันถ้ารู้บ่อยๆ มองอะไร มองยังไงเป็นเพื่อนมันมองยังไง ใช่ไหม รู้แล้วว่าเลขถึงบนหัว
เคลียร์รีบไปข้างนู้นเลย
อะไรจำไม่ได้แล้วลืม
ฉีกไปแล้ว
เออปวดขาแล้ว โอ้ย โอ้ยเจ็บ
เลยผมเล่นไม่ได้ดูเลยครับ ผมแค่แบบว่าเอาความสามารถ ของ perk อะแล้วก็ ทำให้ตัวเองแบบว่าล่องหนได้ปะแต่ถ้าใครมองผมอะก็คือผมจะรู้ไงว่าใครอยู่ใกล้ๆนี่คือข้อดีครับ เขาปั่นไม่ได้ครับโดนโซนขาดนะ คนนั้นต้องจุกเก้าสิบวิอะ
แค่นี้เออจะต้องไปหาคุณหมอ
นะมีคนมองเห็นปะ เนี่ย มีคนมองก็รู้ครับ
มีควรจะต้องไปหาคุณหมอ จะต้องไปหาคุณหมอใช่ไหม ใช่ไหมครับ ทำไม
ไม้หมดแมปแล้วด้วย เพื่อนเปหมดละ แล้วทืบไม้ไวไง
ทำไมตัวตกปวดแบบ
มีคนนึงอยู่บ้านใหญ่ครับ ตัวไม่ทันนะ แต่ไดฮาร์ดได้ ใต้อยาก อืม อธิบายสาย Assassin เล่นหน่อยครับ ก็คือผมอ่ะจะใช้ความสามารถที่แบบ Assassin หลักก็คือ อุ้มและติด No One ครับ โอ้แล้วติด No One ได้ปะแล้วเราก็ใช้ความสามารถแต่แบบ อะไรอะ perk อะครับด้วยความติด No One อะเพราะถ้าเราดูดมันดูดช้าไงครับ เราแค่อุ้มแล้วก็หาคน แล้วถ้ารู้ว่าใครที่อยู่ใกล้ๆใช่ปะมันก็จะมองเราครับมองเราปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเขาอะ ติดต้องแสงดารา เนี่ย ไปล้มไป
อะไร
เขาเรียกว่าสาย assassin นะผมคิดเอง แต่ไม่ทำคลิปเลยสาย assassin อะ อืม ไงสาย assassin ก็เก็บสี่ได้ครับแต่เหนื่อยผมโซนเนี่ย มันไม่มีแบบพวกเอ่อ perk แขวนเครื่องแล้วระเบิดอะไรเงี้ยครับ มันเลยเหนื่อยหน่อยผมต้องเอากระทืบไม้ไวมาเพราะเพื่อ แบบเวลาเขาเปไม้มาถ้าเราเอาทืบไม้ช้าว่ามันจะเหนื่อยครับมันเหนื่อยมากเป็นตัวละครที่เหนื่อยนะ Ghostface อ่ะ มันมีดีแค่ล่องล่องไอไม่มีเสียงหัวใจอ่ะแล้วถ้าใครมองก็คือรู้เฉย แต่นั่นคือข้อดีนะแต่ข้อเสียมันเยอะ นะฮะมันไม่เหมือนตัวอื่นที่วิ่งไวขึ้นอะไรเงี้ย ผมใช้ความสามารถก็คือตรงนี้มันใครมองผมผมก็รู้อะ นานเลยลองลองได้ลองได้ ผมเดินมานานรู้ไหมไม่เคยมองใครที่ไหน มองนานๆกดเฟซต้องมองนานๆ <laughs> เฮ้ยอะไรของพวกมึงวะเฮ้ยเกินไปป่ะหนูเกินไปป่ะกูไม่ได้แต้ม โดนตันหน้าแหกแต่ตามแต่กูเลยเนาะ กูยัดไม้ครับกูยัดไม้ด่านนี้เป็นไม้ไม่กี่แผ่นครับ นะงงแงทำไมครับ โอเคครับโอ้ยวิเลตเฮ้ยอย่าอย่ากูก็ไม่อยากว่าเหมือนกันเพราะกูเล่นแต่คอนเทนต์ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เขาคอนเทนต์หรือเขาเล่นแบบจริงจัง นะฮะ โอ้ ว่าแต่กูไอ้เหี้ย เอาแล้วกูโดนแล้วเฮีย กูโดนแล้วโดนตันหน้าแหกเลยเอาแต่กู ทุย ฟังฟังฟังกูนะ ทุย เฮียไม่เกี่ยวไอ้ควายมึงถ้ามึงดูคลิปกูนะแล้วมึงฟังเหตุผลกูนะที่กูไล่มึงคนแรกเพราะอะไรกูโมโหเลยแบบเฮ้ยมึงขับมาใส่กูกูไล่แต่มึงมีไหมมีแต่แบบมึงแอบโง่เองมึงเห็นไอ้เฮียนั่นไหมมันโดนไปสองเฟสมันแอบน่าจะเบื่อแล้วครับเล่นคนเดียวด้วยโดนผมย่ำยีแต่ก็แล้วนะ ผมหานั่นไม่เจออ่ะมันเล่นแอบได้อ่ะคนแอบไม่ได้คนก็โดนครับมีไหมแบบว่าแบบไอ้เหี้ยกูหัวร้อนว่ะไม่พอไปใส่กูกูร้อนอะไรเงี้ยมีไหมมีไหมแบบกูร้อนอ่ะ เฮ้ยผมก็ตีแล้ว โอ้โห reflex กูไม่ใช่คนแก่นะไอ้เหี้ย ผมกดแรงจริง ครับ วนวนตัดลายตัวเอง เปมา เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอดูคลิปเลยสัตว์กูได้คลิปแล้ว